Hey guys กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่อง Toppy guan นะจ๊ะก็รายการใหม่อีกแล้วนะครับเป็นรายการถ่ายไม่หยุดนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เออนะฮะถ่ายไม่หยุดแล้วก็อยู่กับจุ๊บแจงเพื่อนเราเองนะคณะไหนฮะ
สาสุขค่ะ
ครับอยู่มนนะครับผมเพื่อนที่มนเนาะวันนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายสอนถ่ายเทคนิควิดีโอแบบง่ายๆนะครับจากโทรศัพท์เดี๋ยวจะให้เพื่อนของเราเนี่ยเป็นแบบให้เนาะโอเคถ้าอยากชมแล้วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปดูกันเลย let's go
เออท็อปเทคนิคแรกอะมันคือเทคนิคอะไรอะ
เทคนิคแรกนะครับก็คือทุยทุยทุยเปลี่ยนปัดหน้ากล้องเปลี่ยนโลนะครับผมก็เทคนิคนี้เนี่ยเราจะแบบค่อยๆซูมหน้านางแบบไปนะครับถ่ายปุ๊บแล้วก็ปัดกล้องไปเร็วๆเลยแล้วก็เปลี่ยนอีกทางนึงนะครับผมจะเป็นไง
อืม อย่างนี้เอง
ไปดูกันนะครับ เทคนิคที่สองนะครับก็คือ
เทคนิคอะไรคะ
ถ่าย ดีดนิ้วเปลี่ยน
อ่า
โลนะครับผมนะก็เทคนิคนี้เนี่ยเราจะถ่ายนางแบบปกติใช่ไหมแล้วก็ดีดนิ้วแล้วก็เปลี่ยนไปอีกโลนึงนะครับผมเป็นไงไปดูกัน
ไปเลยจ้า
ถึงเทคนิคที่สามนะครับผมก็คือกระโดดเปลี่ยนโลนั่นเองนะครับก็การเป็นการแบบเปลี่ยน location พอกระโดดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งนะครับจะเป็นไงไปดูกัน หนึ่งสองสาม มาถึงเทคนิคที่สี่กันแล้วนะครับก็คือ
อะไรอะ
คือ
คือ
เหินฟ้าหาโลนะครับผมจะเป็นไงไปดูกัน
เออเงินฟ้า
เอาละฮะก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายกันแล้วก็คือ ปิดอย่างนี้ ฟุ๊บ แฟบโอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับห้าเทคนิคการถ่ายวิดีโอสุดง่ายนิดเดียวนะครับผมก็
อืม
สามารถติดตามจุ๊บแจมได้ที่ ที่ สามารถติดตาม ไอ จี และ YouTube ของของของจุ๊บแจงได้ที่
เจนนี่ Channel วิงวิงนะคะเอ่อใน YouTube แล้วก็ ไอ จี ก็คือ underscore p c h r s m ค่ะ
โอเค ก็อย่าลืมติดตามช่อง Toppy guan ของเรากันด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค see you goodbye.